สวัสดีค่ะ พบกับรายการช่างพูด วันนี้นะคะ ช่างพูดก็จะมาต่อกันกับ EP ที่แล้วค่ะในเรื่องของเครื่องปั่นไฟนะคะว่าเครื่องปั่นไฟเหมาะกับอุตสาหกรรมประเภทไหน และเครื่องปั่นไฟมีข้อดีอย่างไร พร้อมแล้วไปพบกับผู้เชี่ยวชาญของเราเลยค่ะ เครื่องปั่นไฟแต่ละประเภทเหมาะกับอุตสาหกรรมประเภทไหนบ้างคะ
ถามว่า เหมาะกับอุตสาหกรรมประเภทไหนเลยจริงๆมันก็ทุกอุตสาหกรรมแหละถามว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรา ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นยังไงมากกว่าที่คุยไปเช่นอย่าง ยกอย่างโรงพยาบาลก็ความเป็นความตายของคนอะไรเงี้ยครับเรื่องอุตสาหกรรมเช่นแบบว่าคุณมีลายผลิตอะไรที่ต้องแบบผลิตต่อเนื่องจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไฟดับแล้ว อาจจะมีปัญหาเช่นอย่าง เคยเจอธุรกิจที่เป็นพวกอย่างที่เขาหลอมขวดแก้วอะไรเงี้ยครับ คือเขาหลอมอยู่เขาใช้ฮีตเตอร์ในการหลอมคือเพื่อผลิตไฟเขามีไฟเพื่อจะหลอมเงี้ย ถ้าเกิดว่าไฟมันดับเนี่ยฮีตเตอร์มันดับใช่ไหมแก้วมันแข็งตัวเนี่ย แปลว่าเขาก็ต้องแบบต้องมานั่งกระเทาะเอาแก้วที่อยู่ในเตาหลอมของเขาอ่ะ บางธุรกิจมันก็จะไม่ได้นะมันถามว่ามันเหมาะกับอุตสาหกรรมประเภทไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะ มันสำคัญไหมมันเสี่ยงกับการที่เราจะเสียหายไหมถ้าเราคิดว่ามันเสี่ยงกับการเสียหายแล้วเราก็ต้องมาจัดการมันเยอะนั่นคือมันสำคัญมากบางธุรกิจหรืออะไรที่แบบ ไม่มีไฟก็ได้เนี่ยครับมันก็เหมือนมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นเราก็ ขึ้นอยู่กับมุมมองหรือธุรกิจของแต่ละท่านมากกว่าครับ
ค่ะ แล้วข้อดีของเครื่องปั่นไฟมีอะไรบ้างคะ
ถามว่าข้อดีเหรอ มันเป็นการป้องกันความเสียหายได้อะเราแบบเราต้องใช้ไฟตลอดเวลาถ้าเกิดไฟฟ้าดับเราก็มีไฟใช้เนี่ยครับบางรายที่มันโทรหานะบางทีเขา มีทำรีสอร์ทสวยเลย แล้วลูกค้าก็อยากจะนอนห้องแอร์นะคือไปพักผ่อนอะไรเงี้ย แล้วไฟดับอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็ต้องย้ายลูกค้ากลางคืนเพราะว่าเขานอนไม่หลับอะไรเงี้ยแทนที่เราจะได้เงินนะเรากลับต้องไปลำบากย้ายลูกค้าไปอยู่รีสอร์ทอื่นอะไรเงี้ยก็เนี่ยเป็นทำให้เสียหายอันนี้เป็นเบื้องต้นนะคือที่เจอนี่ก็เป็นแบบอาจจะเป็นลักษณะ ที่มันใกล้ตัวบางคนง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอะไรที่มันเสี่ยงสำหรับเราเนี่ย ผมว่ามันก็ ควรจะมีนะคือเป็นนี่ข้อดีคือมีแล้วได้ใช้เนี่ยครับมันถือว่ามันสุดยอดนะ
ค่ะแล้วสำหรับเรื่องเครื่องปั่นไฟเราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าเครื่องปั่นไฟเหมาะกับอุตสาหกรรมประเภทไหน และข้อดีของเครื่องปั่นไฟมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ช่างพูดขอตัวลาไปก่อน และใน EP หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอีกรอติดตามชมได้เลยค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอบริษัทพรีเมียมของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีสาระน่ารู้อีกมากมายเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย